อาร์ บี ที วี รายการโทรทัศน์ออนไลน์ของพวกเรา ชาวราชินีบนขอนำเสนอ อาร์ บี Academy รายการกิจกรรมวิชาการแนว Edutainment ที่นำเสนอสมรรถนะชีวิตวิถีใหม่ของพวกเรากุลสตรีราชินีบน สี่จุดศูนย์ ติดตามชมได้เป็นประจำทุกสัปดาห์ทางช่อง YouTube อาร์ บี ที วี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัติมาแดงดีเลิศ
และดิฉันนางสาวนิชาภาธรรมาจินดาพัฒน์
พวกเราสองคนได้รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในงานการแข่งขันสมรรถนะทางวิชาการ ในหัวข้อโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี ซึ่งในวันนี้นะคะ ได้มีนักเรียนจากหลากหลายโรงเรียนได้มาเข้าร่วมกิจกรรมนี้
โครงการแข่งขันสมรรถนะทางวิชาการของนักเรียนในหัวข้อโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี มีหลักการและเหตุผลดังนี้ สมรรถนะเป็นเป้าหมายทางการศึกษาที่มุ่งเน้นให้นักเรียนได้นำความรู้ ทักษะกระบวนการ เจตคติ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มาใช้ในการเรียนรู้ การทำงาน และการแก้ไขปัญหาในสถานการณ์จริง จนประสบผลสำเร็จ ส่งเสริมต่อพัฒนาการทางสังคม เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรมไทย ให้มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนค่ะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว เราไปพบกับนักเรียนที่มาเข้าร่วมกิจกรรม และรับชมภาพบรรยากาศในวันนี้กันค่ะ บี ซี จี Bio Circular Green Economy โมเดลเศรษฐกิจสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน เศรษฐกิจทฤษฎีใหม่ที่ผสมผสานการพัฒนา เศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว เพื่อพัฒนาสังคมเศรษฐกิจ ควบคู่กับการรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นรูปธรรม ให้ประเทศไทยบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์กรสหประชาชาติ และยังสอดคล้องกับทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงอีกด้วย
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าห้องกิจกรรมออกแบบนวัตกรรม บี ซี จี กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าค่ะว่าภายในกิจกรรมเนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ มาจากโรงเรียนอะไรคะ
มาจากโรงเรียนพญาไทค่ะ
โรงเรียนกิจศิลป์วิทยาครับ
โรงเรียนสุจิบุรีครับ
โรงเรียนราชินีค่ะ
ราชินีบนค่ะ
เห็นนั่งวาดรูปกันอยู่เนี่ยตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
กำลังร่างภาพวาดนวัตกรรม บี ซี จี ครับ นำปลาสลิดครับไปอบแห้งให้เร็วขึ้นครับ
ทำนวัตกรรมยารักษาโรคจากขลูค่ะ
เครื่องอบปลาพลังงานกังหันน้ำค่ะ
นวัตกรรมเครื่องอบปลาครับ
นวัตกรรมโรงอบปลาสารพัดประโยชน์ค่ะ
มีความน่าสนใจกันทุกทีมเลยนะคะ
เราไปพบกับกิจกรรมต่อไปกันเลยค่ะ
ขณะนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในหอประชุมวลัยอลงกรณ์แล้วค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเรากำลังมีกิจกรรมมัคคุเทศก์นำเสนอชุมชน บี ซี จี ให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินั่นเองค่ะ โดยในวันนี้นะคะมีนักเรียนมาเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากเลยค่ะ แล้ววันนี้น้องๆได้มาทำกิจกรรมเนี่ยน้องๆมานำเสนออะไรกันคะ
พวกเรามานำเสนอเกี่ยวกับเป็นไกด์ไปที่บ้านทะเลน้อยระยองหิค่ะ
น้องๆมีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ตื่นเต้นไหมคะ
ครับรู้สึกดีใจครับที่ได้มาพูดในครั้งนี้ครับ
ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะแต่ว่าพอได้ลองทำก็ยังตื่นเต้นอยู่นิดนึงค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ
เดี๋ยวเราไปพบกับกิจกรรมต่อไปกันเลยค่ะ
และนี่นะคะก็จะเป็นนักเรียนตัวแทนจากกิจกรรม การกล่าวสุนทรพจน์ ประกอบการนำเสนออินโฟกราฟิก ในหัวข้อ บี ซี จี กับการพัฒนาประเทศไทยอย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะ โดยวันนี้นะคะก็มีโรงเรียนหลากหลายโรงเรียนที่มาร่วมกิจกรรม นี่ก็จะเป็นหนึ่งในตัวแทนค่ะ น้องๆมาจากโรงเรียนอะไรกันคะ
กฤตศิลป์วิทยาครับ
ราชินีค่ะ
ราชวินิตครับ
แล้ววันนี้น้องๆรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้
รู้สึกยินดีมากเลยครับที่ได้ร่วมกิจกรรมนี้ครับ
ตอนแรกก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะแต่ว่าพอแข่งเสร็จแล้วก็รู้สึกรีแลกซ์ก็ภาคภูมิใจแล้วก็ดีใจมากด้วยครับที่ได้มากล่าวสุนทรพจน์ครับ
ค่ะเชื่อได้เลยนะคะว่านักเรียนทุกคนวันนี้ทำได้ดีมากๆงั้นเดี๋ยวเราไปพบกับกิจกรรมต่อไปกันเลยค่ะขอบคุณน้องๆทุกคนมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่หน้าห้องประชุมอาคารวิทยาศาสตร์ ซึ่งกำลังจัดกิจกรรม อบรมเชิงปฏิบัติการสำหรับครูในหัวข้อยกระดับการเรียนรู้สู่สมรรถนะผู้เรียน โดยมีดรพิรุณศิริศักดิ์ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ เป็นวิทยากรในกิจกรรมนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภาพบรรยากาศในห้องประชุมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์แนะนำตัวสักเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ อาจารย์ชื่อนางอรุณีสุขสร้อยนะคะ มาจากโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยค่ะ
คุณครูมาจากโรงเรียนราชวินิตนะครับ ครูชื่อครูอธิวิทย์อังกระชุนครับ
ครับ อาจารย์ชื่ออาจารย์พัศกรจันเดชะนะครับอยู่โรงเรียนกิตศิลป์วิทยาครับ
ค่ะ อยากทราบนิดนึงค่ะว่าความรู้สึกในการได้เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะ
บรรยากาศการมาร่วมงานที่โรงเรียนราชินีบนก็เป็นกันเองนะครับ ตอนแรกก็ดูค่อนข้างเกรงๆสักหน่อย แต่พอได้มาสัมผัสแล้วก็ได้พูดคุยกับตัวท่านอาจารย์แล้วก็นักเรียนด้วยเป็นกันเองครับ
ก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะคะ ได้ประโยชน์สาระดี แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะ ตอนแรกคิดว่าเป็นการอบรมที่เครียดนะคะ ก็ ดีค่ะ สนุกดีค่ะ
นะครับ วันนี้พานักเรียนมาแข่งที่นี่ด้วยครับ เป็นกิจกรรมที่ดีครับ ควรที่จะเดินต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
หวังว่าผู้ชมทุกท่านจะได้รับสาระดีๆ และประโยชน์จากกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ประสบผลสำเร็จอย่างยิ่ง และเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ค่ะ
สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณครู และขอบคุณนักเรียนทุกคนจากทุกโรงเรียน ที่ได้มาเข้าร่วมกิจกรรมกับโรงเรียนราชินีบนในวันนี้ค่ะ
พวกเราขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการ อาร์ บี Academy สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
รายการ อาร์ บี Academy ขอขอบคุณท่านผู้ชมรายการทุกท่าน สามารถติดตามพวกเราได้ทาง ไลน์ Official เพียงพิมพ์ค้นหาคำว่า แอท ราชินีบน underscore official หรือสแกน คิว อาร์ Code นี้เลย แล้วพบกับ episode ต่อไปในสัปดาห์หน้ากับสาระดีๆของพวกเราชาวราชินีบน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย